สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Red Bike and Red Super Bike กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะพาไปดูตำนาน 2 จังหวะที่ยังมีลมหายใจกันนะครับสำหรับ KR 150 ของทาง Kawasaki นะครับผม ในคันนี้เนี่ยที่เราจัดมาให้รับชมในคอลัมน์นี้ เป็นอีกหนึ่งตัวแต่งของร้านอาชิพระราม 7 ครับผม ออปชั่นนี่ แค่เห็นก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยสำหรับ ปั๊มลอยเลือกใช้เป็น Brembo Racing โลโก้แดงครับผมเลือกเติมความหรูหราด้วยฝากระปุก น้ำมันเบรกอลูมิเนียมของ แอนไลออนนะครับผม ถัดมาทางด้านมือคลัตช์เลือกใช้เป็น Brembo Racing Coken นะครับผมตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ถัดมานะครับส่วนที่คาลิปเปอร์หน้าเนี่ยเลือกใช้เป็น Brembo Racing ขนาด 4 ลูกสูบขายึดเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ถัดมาที่คาลิปเปอร์หลัง เลือกใช้เป็น Brembo Racing HP ขนาด 2 ลูกสูบครับผมส่วนคันนี้เนี่ยเสียงแสบแก้วหูแน่นอน ท่อเขานิยมกันเป็นอย่างมากครับสำหรับ DBS หรือว่าแดงบางทรายนะครับผม ส่วนมาสวิตช์ไฟนะครับผมเลือกเติมด้วยของเป็นของ Honeywell นะครับผม ส่วนถัดมาอีกที่หนึ่งก็เป็นปั๊มกระทุ้งครับเลือกใช้เป็นตัว Brembo Racing ครับเลือกปิดตัวด้านบนด้วยฝากระปุก แอนเหมือนกันนะครับผม ก็ปิดท้ายกับ เป็นทาง Kawasaki ก็ต้องขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับเรียกว่าออปชันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยใครที่อยากแต่งตามก็สามารถรับชมเป็นแนวทางได้เลยนะครับขอบคุณครับ